อือหือ
เชียหวาน
สวยมาก
โอ้
300%สวยมาก
หวาน
โหกินลมเริ่ดมาก
โหแม่โหอินเดียมงได้นะ
โอ้โห ความแบบ
โหชุดดีอ่ะ
ซาตีต้องให้อ่ะวันนี้สวยมาก
สวยมาก
แล้วขอบหน้า
อุ้ย
ขาเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้
เขามีแบบนึงด้วยนะเห็นไหม
ชอบชุดน่ะ
โห
วันนี้ปล่อยของว่ะ
แล้วเนี่ยดูกินลมสวยมาก
สวยมากชุดคือแบบ
นี่มันต้องอย่างนี้อินเดียเวล
โอ้ ยตาย
โอ้โ
มาเลย
แล้ว
ห
เวลมาเลย
ผิวสุดๆ
อีดอก
เดินดีด้วย
อีอ่องยืนนั่งอ้าปากค้างอยู่เลยเห็นไหมอีอ่องยืนนั่งอ้าปากค้างอยู่เลยเห็นไหม นะอีอ่องยืน
อ่ะ
โอ้ยสวยมาก
โห
พระแม่ลักษมีสุด
จริงแม่ชมพูหวานมากสวยมาก
แดกขาดค่ะวันนี้แดกขาดค่ะวันนี้เดี๋ยวเอาไปแดกค่ะ
โห